สวัสดีครับ pmatmaker ครับ วันนี้มาดูเครื่อง Extrusion ครับ ที่เราผลิตขึ้นมาในตอนนี้ครับ อันนี้เป็นขวดน้ำครับ อีกอันนี้จะทำเป็นตะกร้าครับ โดยการ extrude เส้นออกมา แล้วก็ให้มันเรียงชั้นกัน หลักการก็คือมันจะรีดน้ำพลาสติกออกมาครับ เป็นเส้น แล้วก็เราก็ค่อยๆหมุนถาดหมุนตัวชิ้นงานเพื่อให้ได้งานออกมาอย่างที่เราต้องการ แต่อันนี้มันจะครั้งแรกเนาะ มันจะเละๆหน่อย
ครับ อันนี้ก็เป็นผลผลิตที่ได้จากเครื่องนี้ ที่จริงมันจะไปทำเป็นอะไรก็ได้ มันคือเครื่อง extrude ตัวหนึ่งเปลี่ยนหัวได และอันนี้เดี๋ยวลูกค้ามาเอาไปส่งละ ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นงานเลเซอร์ครับ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ